ไม่จะอะไรอันหนึ่ง
โอเค
อ่าโอเคให้ดาวครับ คุณครูตรวจการบ้านนักเรียนก็คัดฮอนกฮูกไป <laughs> ครับโกอูซื้ออันนี้มานะครับ หัดเขียนนะ มันเป็น หมึกที่ทำจากอ้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะจางหายลงไปเอง เราก็เลยจะใช้ซ้ำได้หลายรอบเลยนะ อีการ์ดนี้ นี่เอาไว้ให้น้องๆฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะ เนี่ย เวลาลบนะก็คือใช้นิ้วลบเลย ออกเลยเนี่ย หมึกมันแบบทำจากพืชไง ไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าใครอยากซื้อก็ Lazada Shopee มีเหมือนเดิม ลบเสร็จก็เขียนใหม่ได้นะครับ โอเค ก็ไก่ มันจะมีคู่มือให้บอกให้ด้วยว่าลูกศรเนี่ย
มีลูกศรหนูดูลูกศรเลยลูก นี่ไงจากจุดนี้
เริ่มจากตรงนี้ก่อนลงมาขึ้นขึ้นขึ้นเด็กๆก็ก็จะได้ทำตามได้เนาะง่ายง่ายง่ายนี่ครับ
อืมใช่ หมุนหมุนหมุน
เรามาถึงฟอร์ฟันแล้วนะครับ สุดยอด ฟอร์ฟันนั้นแข็งแรง ตัวต่อไปโกอูขอเสนอออ่างนะครับ ตัวต่อไปอ
วางไว้ได้
อ่างครับ
ฉันอยากเปิด
อ่ะ
จังฉันอยากเปิดแสงอ่ะ
โอเคได้ นี่นะครับพี่ชอน
นี่คะคุณครูเปิดแสงให้แล้วค่ะ
เดี๋ยวออ่าง
นี่เอามือหลบหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดแสงให้
โอเค
ครับคุณเปิดแสงให้แล้วครับ
โอเค
ดูตรงลูกศรนี้ค่ะว่าให้ทำยังไง
โอเคครับ
คุณครูจะช่วยนิดนึงนะคะ
อ่าโอเค
ทำแสงให้คุณครูอุ้ยไม่ต้องเลย
โอเค มา คุณครูพี่ชอนออ่างนี่คือ ก็คือชื่อโกอุนะออ่าง เลี้ยว ปัก เด้เรียบร้อย
หนูจับจับแบบนี้แบบเมื่อกี้ที่หนู หนูลองสอนคนเองหน่อย
คุณครูจะหยิบให้
เดี๋ยวเราจะคัดฮอนกฮูกให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ฮอนกฮูกครับโกเบน
เดี๋ยวครับคุณคุณคุณครูจะติดแล้วนะคะว่าอันนี้
คุณครู
ให้ดาวเหรอ
ไม่จะอะไรอันหนึ่ง
โอเค
อ่า โอเค ให้ดาวครับ คุณครูตรวจการบ้านนักเรียนก็คัดฮอนกฮูกไป เน
เดี๋ยวี่คุณครูจะห้ามทำให้เร็วกว่านี้
ย ยังไงอะคะ
ไป
ตรวจด้วย
ตรวจ
แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้ามานั่งลบด้วยนะ
วอว่าว วอว่าว สมมติว่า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 ศูนย์คะแนนพูดว่า สมมติว่าได้คะแนน ห้าได้โอเคนะ วอแหวน
อ่าอันนี้อะไรคะโกเบน
ลอจุฬา
ศูนย์คะแนน
ลอลิง
อาดาวโกเบน
ดอดาว
ดอดาวถูกต้องเปล่า
ต่อเต่า ไม่ได้คะแนนเหรอ
ห้าคะแนน ศูนย์คะแนน คะแนน
ยอยักษ์
ถูกเปล่า ห้าคะแนน เด็กนักเรียนอันนี้ตัวอะไร
มอ
มออะไร
หมา อ่ะ